รถที่ผมกำลังขับอยู่นี่เป็นรถยนต์ BMW M4 CS Coupe ใหม่ ต้องลงท้ายด้วยใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่าเจ้าของคือบริษัท BMW Thailand นั้นเขาบอกมาเลยว่านี่คือ BMW M4 CS Coupe ใหม่ พอมี M4 อย่างนี้แน่นอนแล้วครับ มีการปรับแต่งออกมาให้ออกแนวสปอร์ต ออกแนวอารมณ์แบบขับรถแข่ง แล้วคูเป้ก็หมายถึงเป็นรถแบบ 2 ประตูท้ายลาดการที่เป็น M นั้นเนี่ยนอกจากจะปรับแต่งรูปทรงให้มันลู่ลมแล้วนะครับ ยังปรับแต่งเครื่องยนต์ให้มีความแรงมากขึ้น ยังปรับแต่งช่วงล่างให้มันแน่นให้มัน firm มากขึ้น BMW M4 CS Coupe คันนี้เนี่ยใช้เครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบ Twin Power Turbo 2,979 cc 460 แรงม้าเมื่อเครื่องยนต์ทำงาน 6,250 รอบต่อนาที ถ้าเป็น M4 ตัวเดิมเนี่ยแรงม้าก็น้อยกว่าประมาณสัก 30 แรงม้า คือตัวเดิมเนี่ยประมาณ 430 31 แรงม้านี่แหละ แต่จะอยู่ใน range กว้างหน่อย รอบต่ำหน่อย ตัวนี้ขึ้นมาเป็น 460 แรงบิด M4 CS ตัวนี้ 600 นิวตันเมตรที่ 4,000 ถึง 5,380 รอบ ถ้าเป็น M4 ตัวเดิมก็ 550 นิวตันเมตร ลดลงไป 50 นิวตันเมตรนะครับ รถแบบนี้จะว่าไปแล้วนะครับ ถ้าจะขับกันเอาสนุกเอามันขับกันให้คุ้มค่าเงินที่จ่ายไปเนี่ย มันต้องขับเดินทางระหว่างจังหวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าขับทางที่มันมีทางโค้งไปโค้งมานะครับ มันจะได้เปล่งประสิทธิภาพเปล่งสมรรถนะของมันออกมา ทุกอย่างมันจะเค้นมันออกมาได้ทำให้มันคุ้มค่าเงินที่เราจ่ายไป ขับในเมืองก็ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ แต่ว่าแม้ความมันความสะใจมันน้อยลงไปเยอะทีเดียว ขับรถแบบนี้แล้วนี่พอไปขับรถประเภท EV รถไฟฟ้านี่แหมอารมณ์มันต่างกันเยอะเหลือเกิน เจ้าตัวนี้นี่มันขับได้สนุก แล้วก็เวลาขับรถแบบนี้เนี่ยสมาธิต้องดีครับ มือจับแน่นที่พวงมาลัยทั้งสองข้าง เพราะเวลามันดิ้นมันดิ้นจริง ๆ แต่เป็นรถที่ขับสนุกครับ ราคาค่าตัว 11 ล้าน4แสนเศษๆสำหรับ M4 CS Coupe ใหม่คันนี้เทียบกับ M4 ตัวเดิม 8 ล้าน9แสนประมาณนั้นต่างกันอยู่สัก2ล้าน5แสนโดยประมาณนะครับ แต่ว่าความสะใจความสนุกสนานที่ได้มานั้นสำหรับคนที่มีเงินขนาดนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่าทีเดียว ดูรูปร่างหน้าตานะครับ สีสันนี่เป็น M แท้ๆ สีน้ำเงินของ M แวววาวนะครับ มีช่องเปิดให้อากาศเข้าไประบายความร้อนในห้องโดยสารสันยกนูนขึ้นมาหน่อยทำให้ดูดุดันมากขึ้น รถแบบนี้เนี่ย BMW เขาทำสร้างชื่อเสียงเข้ามาโดยตลอด นอกจากจะเป็นรถมาตรฐาน standard แล้วพอมาติดตรา M เทคนิคเข้าไปเนี่ยนะครับทำให้คนที่เป็นแฟนประจำ BMW หรือที่เรียกกันว่าแฟนพันธุ์แท้นั้นเนี่ยตัดใจทิ้งยากครับ คนที่ขับ BM นั้นก็บอกว่าชอบแล้วชอบเลย แล้วก็จะปรับระดับขยับตัวเองขึ้นมาเล่นเรื่อยๆนะครับผมเองนั้นบอกตรงๆว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยบางทีมันมาไม่ถูกที่ถูกเวลา ในตอนอายุสัก 30 กว่าๆเนี่ยแหมอยากมาก รถแรงๆช่วงล่างแน่นๆ firm ๆแบบเนี้ยพละกำลังร่างกายก็ยังดี ไม่กลัวมันฟัด ประสาทตาก็ยังดี สมองยังฉับไวตอบสนองได้ ขับกับมันสนุกสนานมาก วันนั้นไม่มีโอกาสได้ขับ พอวันนี้ 60 กว่า ความอยากยังมีอยู่ แต่ต้องยอมรับครับว่าบางทีเนี่ยความถดถอยของร่างกายคนเราเนี่ยต้องยอมรับมัน จะไปให้มันฟัดหนักๆบางทีก็ล้า จะไปเร็วๆบางทีก็สายตามันไม่ค่อยทัน สนองตอบไม่ค่อยทัน เพราะฉะนั้นการขับรถพวกนี้เนี่ยมันต้องรู้เขารู้เรา คือรู้จักรถรู้จักตัวเองต้องประมาณตัวเองนะครับ ในแต่ละวันร่างกายเรามีความพร้อมสมบูรณ์ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นใครที่ขับรถแรงๆแบบนี้ ผมเตือนเอาไว้เลยครับ ส่วนผมเองนั้นบอกตรงๆว่าแม้ว่าวันนี้จะยอมรับว่าสังขารถดถอย แต่ขับแล้วมันสะใจ ขับได้สนุกสนานเต็มเหนียวเลยครับ